สวัสดีครับ FC สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อ แล้วก็ FC ทั่วโลกครับ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องราววัตถุมงคลที่อยู่คู่กับคนไทยมาโดนแล้วพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ย พ่อหรือแม่เฮาเพิ่นก็เอามาแขวนแอวให้แล้วครับ ที่แรกก็งงคือหยัง เฮาก็บ่ฮู้คือกันครับ เพิ่นเอิ้นว่าปลัดขิกพี่น้อง บาดกะสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าการปลุกปลัดขิกสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดจั่งใด คนโบราณเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ การปลุกเสกปลัดขิกเด้อครับ เริ่มต้นจากการคัดสรรไม้มงคล เช่น ไม้บักขามครับ เพิ่นสิมีความเชื่อว่าคนสิได้เกรงขามครับ อันนี้ไม้สำหรับเอามาเฮ็ดปลัดขิกเด้อ แบบที่หนึ่ง บาดนี้สองกับไม้บักยมพี่น้อง เพิ่นความหมายเพิ่นก็ว่าสิได้มีคนนิยมชมชื่นชมชอบนั่นละ เว้าง่ายๆ บาดกับไม้ดอกรักพี่น้อง เพิ่นก็ความหมายเพิ่นก็ว่ามีเสน่ห์คนฮักคนหลงนี่ล่ะ บาดกับไม้คูนพี่น้อง เพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นปลัดขิกคือกัน ความหมายก็คือ ค้าขายรวย เป็นทวีคูณ มีคนค้ำคนคูณจั่งซั้นล่ะ ความเชื่อ บาดอีกไม้ชนิดหนึ่งก็ไม้สักครับ เพิ่นมีความเชื่อว่า มีลาภยศศักดิ์ มียศศักดิ์อิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ที่เลือกใช้กันมากก็คือแก่นไม้คูนนะครับ เมื่อได้ไม้แล้วก็เอามาแกะสลัก เกลากลึงให้เป็นรูปปลัดขิกอย่างประณีตสวยงามตามขนาดที่ต้องการครับพี่น้อง นี่คือวิธีเฮ็ดสมัยโบราณครับ บางอาจารย์บางสำนักเพิ่นก็สิแกะสลักรูปลิงขี่หลังไว้ตรงโคนนำเด้อพี่น้อง เชื่อกันว่าเพิ่มความเข้มขลัง เพราะลิงมีความไว สิได้ขายของเบิดไว ร่ำรวยไว เพิ่นเชื่อกันว่าจั่งซั้นครับ บาดนี้เพิ่นก็สิเจาะฮูสำหรับร้อยเชือกให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชา หรือผู้มีวิทยาคมก็สินำมาเข้าพิธีลงอักขระลงอาคมทั้งสองข้าง หรือรอบโตของปลัดขิก โดยอักขระที่ลงส่วนมากก็สิใช้คาถาหัวใจโจรครับพี่น้อง หัวใจโจรก็คือ กันหะเนหะนั่นแหละครับ สมัยก่อนพี่น้อง แฮ่งอาจารย์คนใดที่เข้มขลังจริงๆ เพิ่นก็สิปลุกเสกจนปลัดขิกแล่นชนกันเสียงดังอยู่ในบาตรพู้นเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิลงรักปิดทองกำกับ หรือถักเชือกเสกหุ้มห่อ หรือเฮ็ดเป็นสายไว้ผูกแอวก็มีครับ ปัจจุบันปลัดขิกเป็นที่นิยมของพ่อค้าแม่ค้าเด้อพี่น้อง พวกพ่อค้าแม่ค้ามักเป็นปลัดขิกใหญ่ๆ ครับ อักขระที่ลงบนปลัดขิกจึงเน้นบทที่มีคุณในทางค้าขายดี การบูชาปลัดขิกนั่นแล้วแต่แหล่งที่สร้างและกำหนดคาถาตามวิชา มีหลายคาถาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละสำนักก็สิบ่คือกัน คันเฮาบูชาดีๆ จะขายร่ำรวยเร็วเพิ่นว่า และด้วยปลัดขิกนั่นมีสรรพคุณทางเสน่ห์ สาวฮักสาวหลงนำเด้อพี่น้อง หรือแม้แต่คุยกับบุรุษด้วยกัน ยังราบรื่นครับ บางคาถาจึงติดไปทางทะลึ่ง จึงจะขลังและเห็นผลดีครับ เพิ่นสิมักแนวทะลึ่งทะลึ่งจักหน่อยว่าซั่นคาถาเพิ่น ข้อดีของปลัดขิกคือบ่มีข้อห้ามในการครอบครองเด้อพี่น้อง ก็บ่ต้องกังวลว่าสิเผลอเฮ็ดในสิ่งที่ต้องห้าม นี่คือข้อดีของปลัดขิกครับ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าหากผู้ครอบครองหมั่นบูชาแล้วนำไปปฏิบัติในทางที่บ่เหมาะ เช่นไปทำให้สาวฮักสาวหลงแล้วก็ถิ่ม ก็สิเฮ็ดให้เกิดปัญหา บางรายทำลายถึงฆ่ากันตายก็มี ส่วนตัวผู้ครอบครองก็จะเป็นบาปเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือข้อที่ว่าข้อบ่ดีครับ สำหรับเกจิอาจารย์ที่สร้างปลัดขิกดังๆ ขลังๆ ก็เห็นมีหลวงพ่อยิดเด้อพี่น้อง จันทสวัณโณ แห่งวัดหนองจอก ตำบลดอนยายหนู อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พุ้นครับ เพิ่นดังครับ ปลัดขิกที่สร้างปาฏิหาริย์บินได้เป็นที่นิยมกว้างขวางในหมู่ทหารและตำรวจ เพราะมีคติความเชื่อกันว่า ไผมีปลัดขิกของหลวงพ่อยิดติดโตแล้ว สิดีเด่นในด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงว่าซั่นครับพี่น้อง สำหรับปลัดขิกที่ดังๆ เด้อครับ ก็ของหลวงพ่อยิดนี่แหละครับ เพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมอภิญญาอาคมเข้มขลังนะครับ ท่านถวายโตเป็นลูกศิษย์ตถาคตสืบทอดและเผยแผ่พุทธศาสนาตามแนวทางของพระศาสดาอย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นผู้สร้างวัดหนองจอกด้วยมือของท่านเอง จากที่รกร้างเต็มไปด้วยป่าไผ่และดงหนาม จนสำเร็จเป็นวัดที่เจริญและงดงามในปัจจุบันนะครับพี่น้อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดที่ขึ้นชื่อก็คือปลัดขิกครับ ที่สร้างปาฏิหาริย์บินได้เป็นที่นิยมกว้างขวางในหมู่ทหารและตำรวจ เพราะมีคติความเชื่อกันว่าไผมีปลัดขิกของหลวงพ่อยิดติดโตแล้วสิดีเด่นในด้านเมตตามหานิยม ว่าซั่นเพิ่นว่า และแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง อีกทั้งมีผู้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งแคล้วคลาดและโชคลาภ มีโชคมีลาภจากการบูชาวัตถุมงคลจากหลวงพ่อยิดติดโตครับ ชื่อเสียงของหลวงพ่อยิดจึงโด่งดังมากตั้งแต่เมื่อครั้งเพิ่นมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันครับ แม้ว่าหลวงพ่อยิดท่านได้ละสังขารไปแล้ว แต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ดีเด่นในด้านเมตตา แคล้วคลาด เล่นหาบูชากันในวงกว้างเลยพี่น้องครับ กะเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับปลัดขิกนี่แหละดังพี่น้อง หลวงพ่อยิด หลวงพ่อยิดนั่นได้ชื่อนักพัฒนาที่มีฝีมือรูปหนึ่งเด้อครับ เห็นได้จากการสร้างสรรค์พัฒนาให้วัดหนองจอกจนเป็นวัดที่สมบูรณ์ มีถาวรวัตถุทางศาสนาครบ ยากที่สิหาวัดใดๆสร้างได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้เพิ่นก็ยังมีพัฒนาจิตใจและการศึกษาของเด็กและเยาวชนอย่างเต็มที่ โดยสนับสนุนด้านทุนการศึกษา ทุนอาหารกลางวัน แก่โรงเรียนนำครับพี่น้อง เพิ่นก็อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นแหละครับ ผมมีโอกาสก็สิเดินทางไปวัดเพิ่นอยู่พี่น้อง สมัยที่หลวงพ่อยิดยังมีชีวิต ท่านมีกิจนิมนต์ในการปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังทั่วประเทศจนแทบบ่มีเวลาพักผ่อน ในวันเสาร์ห้าเพิ่นปลุกเสกวัดแรกที่จังหวัดนครสวรรค์ วัดสุดท้ายที่วัดหนองจอก แต่ละวัดจะปลุกเสกวัดละ 30 นาที รวมทั้งหมดมื้อเดียวปลุกเสกเก้าวัดพี่น้อง สำหรับคาถาบูชาปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก สำหรับท่านที่มีปลัดขิกของหลวงพ่อยิด ก่อนพกพาติดโตให้ใช้คาถาปลุกปลัดขิกก่อนครับพี่น้อง ซึ่งเชื่อกันว่า เด่นด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ค้าขายดี เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่โด่งดังของเพิ่นครับ เพิ่นให้ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วใช้คาถาปลุกปลัดขิกหลวงพ่อยิด นะเฮ นะฮา ประสกที่มา สีกาที่นั่ง หัวเราะให้ดัง อุขิกตะขัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก คนรักทั้งเมือง พาณิชย์พาไป ค้าขาย 3 เดือน ได้เลื่อนเป็นเศรษฐี อะขิกตะขัก อะขิกตะขัก อุขิกตะขัก นี่คือคาถาปลุกเพิ่นเด้อพี่น้อง หลวงพ่อยิดมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในการปลุกเสกปลัดขิกพี่น้อง เพิ่นว่าเสกจนดิ้นได้พุ่นเด้ ดิ้นกระโดดออกจากมือเพิ่นพุ่น ซึ่งการปลุกเสกปลัดขิกดิ้นได้กระโดดหลุดจากมือนี่ถือเป็นเรื่องปกติที่ลูกศิษย์หรือคนใกล้ชิดได้เห็นเป็นประจำครับพี่น้อง อานุภาพแห่งปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกที่บรรดาศิษย์พบเจอก็คือ เมตตาเป็นที่ฮักใคร่เอ็นดูของผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นมหานิยม เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป เป็นมหาเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ต่อเพศตรงข้าม การเจรจา ติดต่อเจรจาธุรกิจการงานบ่ติดขัด ต่อรองอิหยังก็ราบรื่นพี่น้อง ในเรื่องค้าขายก็เป็นที่ขึ้นว่าหากผู้ใดได้ปลัดขิกของเพิ่นแล้วค้าขายดี เป็นที่เสาะแสวงหาของพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายครับ บาดกะโชคลาภ เรื่องโชคลาภ เรื่องการเสี่ยงโชค ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆครับ บาดกะแคล้วคลาดนำเด้พี่น้อง สำหรับปลัดขิกเพิ่นปลอดภัยก็เป็นเยี่ยม เรื่องคงกระพันชาตรี เรื่องเหนียวยิงบ่ออกฟันบ่เข้าก็เป็นเรื่องกล่าวกันมากในกลุ่มศิษย์ที่มีปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาเว้ามาบอกพี่น้อง บาดเพิ่นว่ารักษาโรค ทราบว่าเคยมีคนอธิษฐานใส่ปลัดขิกหลวงพ่อยิด เฮ็ดน้ำมนต์อาบรักษาโรคผิวหนัง พวกงูสวัดเป็นต้น คนถืกแมงสัตว์กัดต่อย อาราธนาปลัดขิกของเพิ่นจี้ไปตรงที่บาดแผลหรือตรงที่ปวด บางท่านถึงกับบอกว่าแขวนปลัดขิกของเพิ่นที่เอวแล้วหายปวดหลังปวดแอวพุ้นเด้อพี่น้อง อันนี้คนก็เว้าต่อๆกันมาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เว้า หายปวดกล้ามเนื้อเดินทางไปบ่เมื่อยว่าซั่น เขาเจ้าว่าปานนั้นเด้ครับ สำหรับอานุภาพปลัดขิกนะครับพี่น้อง ของหลวงพ่อยิด เจ้าตำรับที่ว่าเพิ่นดังๆล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็ใช้วิจารณญาณล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ เฮาก็ได้ฮู้พุทธคุณหรือว่าเรื่องราวของปลัดขิกแล้วเนาะ ตะกี้ก็พ่อแม่เพิ่นแขวนแอวให้ก็บ่ฮู้ว่าคืออิหยังครับ ก็แขวนไปบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวครับ เพิ่นว่าเป็นปลัดขิกป้องกันภูตผีปีศาจ อิหยังประมาณนี้เด้ตะกี้ แต่ว่าคนสมัยนี้เพิ่นก็ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม ป้องกันภัยอิหยังประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับปลัดขิกนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาฟังเรื่องราวตำนานปลัดขิกนะครับ เพราะว่าบางครั้งเฮาก็บ่ฮู้ว่าความหมายคืออิหยังครับ เฮาได้แต่แขวนครับ มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงสุคนครับ